มานี่จักบาทด้วย
ฮะ
มานี่จักบาทด้วย
จักบาท
มานี่
อ๋อมานี่
โอ้ย
อิหยัง
ประโยชน์ประยะหยังเอ้า
อิหยัง
ดึงไป ดึงไปร้อยห้าสิบเซนติเมตร
ร้อยห้าสิบเซน
เออร้อยห้าสิบเซนติเมตร
ร้อยห้าสิบเซนเขาเบิ่งหม่องใดนี่บ่สีแดงๆนี่บ่
เออนั่นนะร้อยห้าสิบแล้วก็ขีดไว้
ฮะ
ขีดไว้
ขีดไว้จ้ะ
เออ
เอา
ร้อยห้าสิบเซนเลย
อันนี้จะขีดอ่ะ
เออ โอ้ยเนาะขีดร้อยห้าสิบเซน
ขีดจ้ะ
เออ
โอ้เนาะ
แล้วไปเดี๋ยวนี้
แล้วแหละ
อ่ะก็สิตัดได้บัดนี้
อืมตัดโลด
เออใช้ร้อยห้าสิบได้ขีดไว้หมองใด
ฮะ
ขีดไว้หมองใด
ขีดไว้หม่องนี้ดิ
ใด
จับเบิ้งจับกันน่ะจับกันน่ะร้อยสี่สิบนี่ดิ
โอ้ยอีภาคมึงเอ้ยข่อยให้เจ้าขีดพี่เนี่ยขีดหมองนี่บ่แม่นมาขีดตลับเมตรโอ้ยเนาะเบิดครับสิเว้ากับมึงเนี่ยเนาะโอ้ย